สวัสดีครับคุณครูดา
สวัสดีค่ะอาจารย์วิลาศ
ในตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้วิธีการสำรวจอารมณ์วิธีแรกคือ การให้ชื่ออารมณ์ ในตอนนี้เราจะมาศึกษาวิธีที่2คือ การรับรู้ปฏิกิริยาทางกายภาพเมื่อเกิดอารมณ์ขึ้น
ค่ะอาจารย์
ก่อนที่จะไปถึงวิธีการ ขออธิบายประโยชน์ของการรับรู้ปฏิกิริยาทางกายภาพเมื่อเกิดอารมณ์ขึ้นก่อนนะครับ โดยทั่วไปเรามักจะรู้สึกถึงอารมณ์โดยตรงในร่างกาย เพราะอารมณ์กระตุ้นการตอบสนองทางกายภาพ เช่นกล้ามเนื้อตึงขึ้น เหงื่อออกที่ฝ่ามือหรืออัตราการเต้นของหัวใจสูงขึ้น การสังเกตการตอบสนองทางกายภาพเหล่านี้สามารถช่วยให้เรารู้ถึงต้นเหตุของการเกิดอารมณ์ได้ เมื่อเราเข้าใจต้นเหตุและผลกระทบของอารมณ์ เราสามารถตอบสนองโดยรู้ตัวอย่างมีสติได้ แทนที่จะโต้กลับทันทีด้วยอารมณ์
ค่ะอาจารย์
วิธีแรกที่อยากแนะนำคือการฝึกการสแกนร่างกายหรือ Body Scan Body Scan เป็นการฝึกสติในการรู้จักสังเกตและรับรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกาย เช่นความรู้สึกปวด ชา มีเหงื่อออก อึดอัดและผ่อนคลายเป็นต้น การฝึก Body Scan บ่อยๆ ทำให้เรารู้เท่าทันความรู้สึกของร่างกาย ความรู้สึกทางร่างกายจะนำมาซึ่งปฏิกิริยา ความคิดและการกระทำ ถ้าเรารู้ตัวเสียก่อนตั้งแต่เกิดความรู้สึกทางกาย เราก็จะสามารถหยุดยั้งปฏิกิริยาความคิดและการกระทำในเชิงลบ ซึ่งจะทำให้เรามีปัญหาหรือเป็นทุกข์ได้
น่าสนใจค่ะอาจารย์ แล้วจะทำบอดี้สแกนได้อย่างไรหรอคะ
กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขได้พัฒนาคลิปเสียงเพื่อใช้ฝึกบอดี้สแกนยาวประมาณ 10 นาที ครูดาและเพื่อนครูคนอื่นสามารถใช้ฝึกได้ทุกวันวันละ1 ครั้ง
สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการฝึกการรับรู้ความเครียด และการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 10 นาที ขอให้นั่งตัวตรงบนเก้าอี้ วางเท้าราบกับพื้น ไม่ไขว่ห้าง วางมือซ้อนกันบนตัก หรือจะวางมือตามสบายบนขาทั้งสองข้างก็ได้ หายใจเข้าออกตามธรรมชาติ ให้บอกกับตัวเองในใจว่า ในช่วงเวลา 10 นาทีต่อไปนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่เราเป็นอิสระจากภาระทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้น ขอตั้งใจอยู่กับการฝึกอย่างเดียวเท่านั้น ถ้ามีความคิดเกิดขึ้น ก็ให้รับรู้และปล่อยมันไป กลับมาตั้งใจอยู่กับการฝึกอย่างเดียวเท่านั้น เราจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย โดยเริ่มจากบริเวณหน้าผาก มุ่งความสนใจไปที่บริเวณหน้าผาก สังเกตว่าเรากำลังทำหน้าผากย่นอยู่หรือเปล่า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผาก จนรู้สึกสบาย เลื่อนความสนใจมาที่คิ้วทั้งสองข้าง สังเกตว่ากำลังขมวดคิ้วอยู่หรือเปล่า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณคิ้ว เลื่อนความสนใจลงมาที่ดวงตาทั้งสองข้าง สังเกตว่ากำลังหลับตาแน่นไปหรือเปล่า กระพริบตาเบาๆ หลับตาตามสบาย เลื่อนความสนใจลงมาที่บริเวณจมูก สังเกตลมหายใจที่ผ่านเข้าออก เวลาหายใจเข้า ก็ให้รู้ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออก ก็ให้รู้ว่าหายใจออก เวลาหายใจออก ให้ปลดปล่อยความเครียด ออกมากับลมหายใจด้วย หายใจอย่างเป็นธรรมชาติไปเรื่อยๆ เลื่อนความสนใจมาที่บริเวณปาก สังเกตว่ากำลังเม้มปาก กำลังกัดฟันอยู่หรือเปล่า ผ่อนคลายริมฝีปาก ผ่อนคลายขากรรไกร เลื่อนความสนใจลงมาที่บริเวณลำคอ ลองกลืนน้ำลายดู ถ้ารู้สึกว่าน้ำลายเป็นก้อน กลืนไม่สะดวก ให้กลืนน้ำลายติดต่อกันสัก 2-3 ครั้ง จนรู้สึกสบายที่ลำคอ เลื่อนความสนใจลงมาที่ไหล่ทั้งสองข้าง สังเกตว่ากำลังยกไหล่อยู่หรือเปล่า ขยับไหล่เบาๆ ปล่อยไหล่ตามสบาย เลื่อนความสนใจ ลงมาที่แขนทั้งสองข้าง สังเกตดูว่ากำลังเกร็งแขนอยู่หรือเปล่า ลองขยับแขนเบาๆ วางแขนตามสบาย เลื่อนความสนใจ ลงมาที่มือทั้งสองข้าง สังเกตว่ากำลังกำมืออยู่หรือเปล่า กระดิกนิ้วมือเบาๆ ปล่อยมือตามสบาย เลื่อนความสนใจไปที่ลำตัว สังเกตดูว่ากำลังกลั้นลมหายใจอยู่หรือเปล่า กำลังแขม่วท้องอยู่หรือเปล่า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณลำตัว จนรู้สึกสบาย เลื่อนความสนใจไปที่บริเวณหลัง สังเกตว่ากำลังเกร็งหลังอยู่หรือเปล่า ผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณหลัง จนรู้สึกสบาย เลื่อนความสนใจไปที่ขาทั้งสองข้าง สังเกตว่ากำลังเกร็งขาอยู่หรือเปล่า ขยับขาเบาๆ ผ่อนคลายขาทั้งสองข้าง เลื่อนความสนใจไปที่บริเวณเท้า สังเกตดูเท้าทั้งสองข้าง ว่ากำลังเกร็งอยู่หรือเปล่า งอนิ้วเท้าจิกพื้นอยู่หรือเปล่า ผ่อนคลายบริเวณเท้าทั้งสองข้าง ตอนนี้ เราได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั่วร่างกายแล้ว ตั้งแต่ใบหน้า ลำคอ ไหล่ แขนและมือทั้งสองข้าง ลำตัว หลัง ขาและเท้าทั้งสองข้าง รู้สึกสบายและสงบ อยู่กับความรู้สึกสบายและสงบนี้ ต่อไปสัก2 นาที ครบ2 นาทีแล้ว ให้พูดกับตัวเองในใจว่า ฉันเป็นคนดี ฉันได้ทำความดีมาแล้วมากมาย และจะทำความดีต่อไปอีกเรื่อยๆ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันจะต้องเอาชนะปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้อย่างแน่นอน ฉันเป็นคนที่มีความสุข และพร้อมจะแบ่งปันความสุขของฉันให้กับคนอื่นๆด้วย เราจะจบการฝึกด้วยการนับถอยหลังในใจ จาก 5 4 3 2 1 แล้วลืมตาขึ้นช้าๆ แต่ยังคงความรู้สึกผ่อนคลายเอาไว้